เป็นคอมเมนต์ที่สั้นแต่ทรงพลังมากในเรื่องของผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยนะครับ ดีจริงค่ะ ใช้แล้ว 1 ขวดเห็นผลจริงค่ะ จบมีเท่านี้จริงๆ สรรพคุณ ที่เราพูดถึงของตัวเซรั่ม Snap 8 หรือเซรั่มคลินนั่นเอง 1. ส่วนผสมของ Snap 8 ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นำเข้าที่ช่วยในการลดการหลั่งสารสื่อประสาทส่วนปลาย คนที่มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยจะค่อยๆดีขึ้น ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ 2. ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของขาดความชุ่มชื้น ผิวแต่งหน้าแต่งเครื่องสำอางไม่ค่อยติด ตัวนี้มีซูเปอร์ไฮยาลูรอนครับ 8D ไฮยา ไฮยา 8 โมเลกุลนั่นเอง เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว 3. ตอบโจทย์ในเรื่องของความสว่างกระจ่างใส คนที่มีผิวหมองคล้ำ แนะนำให้ใช้เลยครับ หรือว่ามีปัญหาฝ้ากระจะค่อยๆ ลดเลือนจางลงด้วยส่วนผสมของวิตามิน B3 หรือว่าไนอาซินาไมด์ และสุดท้ายใครที่มีปัญหาในเรื่องของรูขุมขนกว้าง ผิวขาดความกระชับคอลลาเจนเริ่มลดลง ตัวนี้เรามีเปปคอร์ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน เมื่อใช้ต่อเนื่องในระยะยาว ตัวนี้สามารถใช้ต่อเนื่องในระยะยาวได้เลย ไม่มีสารอันตราย ปลอดภัย และช่วยชะลอวัยได้ดีครับ ใครสนใจเพิ่มเติมดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมก่อนพิจารณาได้เลยครับ ที่ตะกร้า TikTok Shop ครับ